สวัสดีทุกคนสําหรับเรื่องเล่าในคลิปนี้เนาะก็ถือว่าเป็นคลิปอีพีพิเศษเนาะเพื่อเป็นการต้อนรับในเดือนใหม่เนาะเริ่มต้นเดือนใหม่นี้อายุนก็ได้รวบรวมเรมืร่องเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนาะอยู่แข้งอายุนหรือว่าแข้งอัตปื้อเนาะบวจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวังลาสุดแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมัยตะกีก้ตะกอนเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของนาบ่าวและสาวได้เล่าให้อายุนฟังเนาะ,ะเรื่องเล่าก็จะมีประมาณว่าเป็นเรื่องเล่าของผีปอบ พีโพงแล้วก็พี่ก็ซื้อเนาะะลรับหลายลายเหลืองเล่าเนาะประมาณ4ีหาเหลืองเล่านี่แหละแต่ว่าจะเป็นเหลืองเล่าสันสันสัน,สนแต่ว่ายุ้นจะมาเราอ่าให้นี่ฟังในคลิปเดียวเลยเนาะเริ่มต้นจากเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นสมัยต่กอนเนาะเรื่องเล่านี่เป็นเรื่องเล่าของนาซาวยุนที่ว่าเราก็ได้ไปเอาผัวอยู่สนามไส้เนาะเมื่อสนามไส้แข้งอัตปื้นนี่ สำหรับบางคนเนาะอาจจะได้ยินข่าวๆที่ว่าเคื่อนแตกก่งสวงปี2019เก่านาะอันว่าเคื่อนเซเปียนเซน้ํหน่อยแตกเนาะแล้วก็มีเหตุการณ์ศพอนาตรกรรมหรือว่าเหตุการณ์สยดสยองที่เกิดขึ้นกับหมูบม่บ้านหลๆหมู่บ้านเนาะอยู่เมืองสนามไสก็มี FC ฟข้อมาแต่ด้นแล้วเนาะแต่พีก่กายเลยว่าอย่างห้อายุนเราเหลืองเลา่านีให้ฟังเนาะอายุนคอติดขังทุกคนไวก่อนเดอเนาะเพราะว่าบา้งา,บางเหลืองเล่าบ้างเหตุการณ์อายุนหูแก่ใจเนาะแต่อายุนบบสามารถเบาด้ยเนาะย่ามันไป ยุ่นกะต่ถามว่ามีเหลืองราล้ร้อนๆอยุนกะจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเ้ออยุนขอเปลี่ยนเป็นเรื่องราลาร้อนๆเรื่องเาวพี่สร้างนา่งใหม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เมืองสนามไส้ดีกว่วเนาะยุ่นจะบ่ขอเว้าเรื่องราลาที่ว่าเคลื่อนแตกเป็นยังเป็นยังเนอะยุนจะบ่ขอเว้าเนอะอันนี้ก็เท่าว่าติดไว้ก็เ้อทุกคนเหลืองราว้ร้อนๆอยู่สนามไส้เนาะแต่ว่าเรื่องราลาที่เรื่องแรกเนาะเรื่องราลาที่อายุนจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนี่ก็คือเรื่องราลาที่เกิดขึ้นอยู่เมืองสนามไส้คือกันแต่ว่าาาเเเรื่องงววนนนี้้กิดขึสซํา ปีสองพันหาปีสองพันห้าสองพันหกนี่แหละนะซาวยุ่นลอยฟังว่าทางเที่ยวเมืองบ้านพัวเราฮเที่ยงเท่าเมืองบ้านพัวเราฮนทางสนามไส้คือทุกคนหูเนาะในสมัยปีสองพันห้าสองพันหกเนี่ยมันก็นคือ,ค,อคือปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นทางแดงอยู่เนาะเป็นทางแดงแล้วมันจะมีอยู่ดงดงหนึ่งเป็นดงที่ซาวบ้านในะย่านย่านบกราเที่ยวบกราผ่านนะในเวลากลางค่ำกลางคืน แต่ขณะว่าเวลากลางเว้นนี่ขเขาจะก็ยังบวกาผ่านนะเพราะว่าดงนะมันจะเป็นดงทุกคนลองจินตนาการตามเด้อมันจะเป็นดงปลาใหม่ไงตึบนาอ่าเขาเอ่นว่าดงบากสาบานเอ่นว่าดงบากเป็นยังจืออ่อเอ่นว่าดงบากก็คือมันมีกกบากกกบากบางไง่อันว่าสองสมคนอ่าจับมือกัอนกอดนี่ก็นยังบบหุ่มนะความว่ามันใหญ่นะต้นใหม่ไลร้ายเออมีต้นบกแล้วก็มีแบบ ต้นย่างต้นไม้ใหญ่ร้ายนะรวมๆกันในหันเลยแล้วก็มีเครื่องบางย่างนะซึงมันมันเป็นอึมครึมนะในเวลากลางเว่นกับยามันเป็นอึมครึมพังแต่ว่าแทนอาหารข้าจนต่างให้เป็นดงสงวนหรือว่าป่าสงวนเนาะกลางเว้นนี่มันน้อยแล้วสิมีแสงซองมาจากตะเว้นนะมันส่วนใหญ่มันจะเป็นอึมครึมเป็นมืนมดๆเออขาไปในหันมันจะเป็นเย็นเย็นเงียบๆอากาศนีน่จะเยน็ยนเยน็นแล้วก็ตืมกับมีป่าสาอยู่ในหันข้าเจ้าเห็ดเป็น าคนไปฟังไปผิดเป็นภาษานะเป็นเขียนภาษานะําระยะทางที่ว่าผู้ได้ผ่านเส้นทางนั้นไประยะทางด้งบากก็จะประมาณเกือบๆลักป้ายหมดเลยเออมันทุกคนลองจินตนาการที่นองแบบเข้ายางแล้วขี่รถเขาไปเพราะว่ามันจะมีทางทางอยู่วางก้างนะแล้วก็มีต้นไม้ใงซ้อง้างทางปกคุม ใบใหม่กิ่งกามันกิ่งงามันปกคลุมอึมครึมขณะว่ากางเว้นยังยังเป็นซีมันเหมืดนะเออหน่อยแนละ้วซีมีแสงดูหลอดออกมาเป็นแตหยาดวาเลวเป็นแตหยาดตะกี้เขาว่ามันเป็นทางควไเที่ยวซื่อค่วไมันเที่ยวพาใบบดีมันมีบานคนมันก็เริ่มเป็นทางรถทางคนเที่ยวแต่ว่ามันก็เป็นแตหยานทะเลและมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเกิดขึ้นที่ว่าชาบานเขาซาลือกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือตะกี้ตะกอนนี้มันจะมีเวียดช่วง เคยยุนวาละส่วงปีสองปัญหาสองพันหกมีเวียดมันขี่รถดีมขี่รถดีมเก่าๆในรถเวียดเวียดฮะคลายเลาะคลายกระเลมมันก็เลาะคลายกระเลมวันนี้มันเข้าไปในดงบากพาเขาไปในดงบากเพราะว่าสิพานดงบากไปมันก็ผ่านไปอีกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะมันก็ต้องไปผ่านทางนั้นไปแต่เวียดมันก็โมโหเนาะมันก็บมสนใจจังเนาะมันก็ขับเข้าไปในดงบากระ เราผมไปในโดงบาท่บรรยากาศนี่คือเหมือนนะมันก็นเป็นอึมครึมคือพ้นสิต๊แน่เติมเข้าไปในโดงบาคนะแห้งเหมือดเออเล่าเวียนะจนในไตต้ารถคีไปเลยขับรถเข้าไปในโด่งบาขับเข้าไปบันีพอที่มีคนรัดเออมีคนออกมารัดรัดแล้วมันก็จอดเวียดจอดบนันีเขามาสืกระแลมน้ำมันมีผู้เ่าผู้แก่มีเด็กหน่อยชาบานในไล่เออเฮออกมาจากปลาเฮออกมาจากปลาซองขางทางมารัดสื่อกระแลมน้ำมัน เวียนมันก็คลายหายมันก็บุริคิดอีกอย่างมันก็คลายหายคลายหายคลายหายกระแลมอยู่ในตู้บ้างนะตะกี้มันจะมีแก๊สโฟมเนาะจนกระแลมใหม่กระแลมทงจนว่าเบิร์ตกระแลมบ้างนะเบิร์ตเบิร์ตบบนี้มันก็ขี่ย้อนสิกลับเมื่อคืนมันมันบบไปแล้วมูบานทางหนามันบบไปแล้วเพราะว่ากระแลมมันเบิร์ตก่อนนี่มันก็ขี่ย้อนออกเมื่อคืนมันก็ดีใจแล้วอู้มันได้คลายมันได้คลายจนวันเบิร์ตนะคลายดีมันก็ขี่ย้อนกลับเมื่อคืนกลับเมื่อคืนแบบนี้ชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาเฮ่นะเห็นเหวียดดน่อยันะแฮ่น วันนี้เข้ากระรัดนะผู้ถกผู้แก่เห็นสิลดเอิ่อให้หล,ลูกให้ล้านเนี่ยรัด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 มันหลายคนรัดเวียทิ้นมันกกบูจอดแล้วมันก็อนเบิดแล้วเบิดแล้วมันก็แกงหัวหายบูจอดวันนี้หลายคนรัดหลายคนรัดมันก็เลยบอกคณะเออมันก็เลยจอดบอกว่าเบิดแล้วหมวยม่ไงนะว่าสัปปะเบิดไหวแท้เออกำลังสื่อให้ล้านกินนี่จะไปขายอยู่ใช่คือว่าขายดิบขายดีแท้นะแต่ละม okay. so hey, ือจนว่าเห็นเจ้าคำเจ้าเจงในเมื่อนะโอ้พระนะมือนี้ไปใกล้แน่เอือยเอ้อพระนะเออเขาไปในดงนั้น คนสื่อไลนะ่เราเบิดเลยเพื่อนอะเออห้วยเราดงได้ด,ง,บบดง,งนี่บอ้ด้วงทั้งนานีน่บ่้เม้นเม้นไปแล้คนสื่อไายหว้วยสมัชางวาแท้ไม่ไงน,น,นะวะนะมันไม่มีบานคนได้แหละเอออย่านัน้นมันมันมีแต่พี่ประสาอะไรใช่ไหมวะจะฆ่าอิลีบอ้อีลีนี่แหละเออยนี่เด้เออมันก็ใส่เบิ้งเงินเบิ้งหันเวียนก็คือเปิดทงให้เบิ้งนะเปิดกระเป๋าให้เบิ้งจกออกมาสิ่งที่เห็นอยู่ในมือก็คือมีแต่เจี๋ยติดลงอืง เจียติดลงคือเจียเลืองๆเข่าๆนี่ทุกคนเจียเขาติดลงซอ,อนนัาเด้วเวี้ยนเห็นเนี่ยมันก็ะสอกเหอมันกระตกใจชาวบ้านกูอายุนบอกยืนอยู่คนลุกนี่บอกแบบตาเป็นสุดท้ายล้วเงินที่ว่าเวียนมันเห็นสื่อสื่อใจนะี่ยมันสื่อกระแลมนะีมน่นมันก็เห็นเนป็นเงินเออะกรปอนใส่กระทงกระทงอะไรควบมาคายดีนะชาวบ้านทักถ่วงออกมาหนอกแล้วจกออกมาเป็นเจียติดลงมันโมเมนเงินไม่เป็นเจียรลวนๆแล้วเจียเขาติดน้ำลงซบมาและ วัวเนี่ยก็ซอกแล้วข้าวข้าวนี่นก็ซาลือออกไปเลยเกี่ยวกับความเหียนคว้วตะหยางคงดงบากนะนะกับพวกคนพีใายกาพานเข้าไปแล้วพี่มีคนอยู่ตางทินอันนี้เนีเศร้าอยู่ในฟังกาพานมาหลายปีนี่แหละคนอยู่ตางทินเขาสีไปขาคายใหมเออ่เขาเห็ดใหม่อยู่แต่เขาเปิดปลายเดี่อนเพื่อนหันขับรถไปนี่แหละ ขับรถไปผู้เดียวเขนขับรถจักรข้าไปบบนี้รถละเพ่เขาไปในดงบากนะรถเพ่เขากับโูโหในคนต่างทินในคนมาจากทางเนื้อผมแหละเขามาเลื่อยใหม่มาเห็ดใหม่อยู่สนามไซพานดงบากนะไปรถเพ่เขาก็จูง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 ไปจูงไปบบนี้เขาไปห,าหัน,ะนเครื่องหัวแล้วเนาะมันก็เป็นอึมคึมเป็นเหมือนเมือเป็นตะย่านั่นแหละเราก็บริสุทธิ์ใจเราก็จูงรถละเพ่ ที่ทหารลาวกระพับมาดีๆเลยขับรถมาดีๆเนี่ยเพราะตะเขาไปในด,ดงบากเนี่ยก็รถโดเพ่ดับลงบาเดียวแล้วก็ติดกระแป้งจะได้บ่หรีแล้วก็ได้จุง้งจูงก้าวจูงผ่านไปคือคือ,คอเจอบาดคนจุง้งจู้งไปจูงไปแล้วบุรีบุรีมีคนเอินเออ้นเออล่ากับดูข้อมือเมื่อยนะจูงรถเพื่อสิผ่านดงไปได้ไรกินหนาเนี่ยมีเราเห็นเป็นเป็นบาดคนหรือเป็นเป็นตูบหน่อยๆค้างทางแล้วก็มีคนเอิญแล้วกวักล้าเราเข้ามา แล้วก็ดูความที่ว่าเมื่อยแน่นะอยาก,กินน้ำแล้วก็จูงรถเราแวะเข้าไปไปกขาเป็นเฮือนคนเออมุ่งยาเฮือนใหม่นี่แหละไปเขาทำว่เออไปจะได้มาจะได้โอ้นี่แหละสิไปบานทา้งนานี่แหละรถเพ่เออมากมาขึ้นมาตั้งเฮือนก่อนเออก,กินน้ำก่อนทีออ่กำลังสี่อยกินน้ำพอดีนะไอนะ้น่ะก็กินน้ำพอจะกินน้ำเข้าไปปั๊บแล้วก็นั่งโซกับเจ้าของเฮือนที่ว่าเออหนะ้าเป็นผู้เฒ่าสองคน ก็โซ่กันไปโซกันมาไอาน้นี่กอยากนอนหลังจากกินน้ำนะี่ยากนอนแล้วก็นอนรับไปนอนรับไปวันนี้ก็โดนไปในโบหูเราหลับไปกับพอดีได้ยินเสียงคนนี่เอ,อตัดใหม่ตัดใหม่มีเสียงคนโซกันนีล่ละสีหาคนนี่แหละเขาก็ตัดใหม่เขาไปไปกับพอดีเห็นไอนะ้นั่นนอนถ้าขังก็มีรถจักรแลแล้วก็นอนอยู่ในกล่องโกงใหม่ใหญ่เอา้าซาบานเขาก็ตกใจเพราะ เขาก็ไปปลุกนะอายอายเอออายอายไปจะได้มาจาะได้เขาคือว่าบเคยเห็นนะบุบคุณอาคุณตาแล้วก็สลืมสลือขึ้นมาอ๋อจำมานอนช่างอยู่นี้เขาว่าเออจำมะน่อนช่างอยู่นี้เอเราก็ตกใจแลแ้วแนมบึงออเขาคือ,ขอขมานอนอยู่นี้แล้วะคือจังหวะเรา,ก,าก็คอยเล็บเรียงเหลืองเล่านะคอยจุง้งลถมากเลยมีคนอื่นคอยเขาไม่กินหนาอยู่เฮือนมาพักพอ่อ๋อแล้วพอตู่เราไปใส่กันม่ใหญ่นะนั่นแะล้วะแร้ว่ะ พี่ซาบานที่เขาไมา่เห็นนะรับอ่โอ้เขาว่าไอ้แม่นอนย่งจะได้มัน,นมีเครื่องคนดอกแถวนี้นี่เออแถวนี้มันเขตปลาซาเออมันดงบากปลาซาเนี่ยเขาไปในนี้น้อยเดียวนี่ก็เป็นปลาซาเขาอะเอ,อแล้วพวกซาบานที่ว่าเขาตัดใหม่นะเขาตัดใหม่ก็คือคนที่เขามาทางทางเขาทางทางเขาสิแก่พีเนะี่ยเขาไปฟังอยู่ในปา่าไปจูดอยู่ในป่านะเออมันก็นเลยมีคนมาทางทางเคีรยทางก่อนนะนะแล้วเขาก็ตัดกกใหม่ น้ำขังทางแล้วเขาไปเห็นไอ้นันนอดนะครับก็เลยมาปุ๊กเล่าเออข่อยเจ้าคนเขามาปลาเนี่ยเอาคนใต้เขามาปลาบุคข่อยมาเคลียร์ทางแล้วจอมานอดซั่งในป่าสาทย่านี้เราแบบพอถึงพี่หลอกแล้วสันเราว่าเออรถขอยพีเราว่อยจู้มากมีคนอื่นข่อยโอ้เราข่อยเราขยันเราเราถึอพี่หลอกมาบุรีชาวบ้านที่ว่าเขามาตัดใหม่เขาอีต้นเล่านะเขาก็เลยยันยันรถแกรถแล้วออกออกไปหน่องวิญดงบากไปแกไปพราตัววิญดงบากนะแล้วติดรถระเบึง พัดได้เออติดรถได้ไปโอ้ยแล้วก็ว่ามันเจออาทันองดงบางพี่ดงบางนี่แหละแล้ว,วอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของดงบางเนาะแต่ว่ามันก็มีเรื่องเล,าลา่ลาไล่ที่ว่าชาวบา้านเขาพบเจอนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเลา่าอ่าบางคนก็เจอเป็นเตยานกุนีก็มีเนาะอันนี้เท่าที่อายุนฮัมฮูมาจากนาำเบาวนาะเาว้ยุนที่เราได้ฟังเนาะชองเรื่องเล,าลา่ลาลักลักษนี่แหละก็คือเรื่อง,ลองเล่าของเหียดคายกระเลมอ่ะเราถือพีมันสื่อกระเลมเอาไปแล้วเงินนะก็คือเจาะติดลง อาการที่ช่วงถืออ่ายคนตางแข้งเนะาะมันเลื่อยใหม่กัเจอะไปนอนอยู่ในปราสาดดงบากเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าดงบากและเรื่องเล่าที่ช่งนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นวังลาสุดนี้เลยทุกคนเป็นเรื่องเล่าที่วา่าเกิดขึ้นอยูใ่ในดงอ่อยหรือว,ว่าส่วนอ่อยเนาะอายุนเองก็เป็นพอขาเอายุนเองกับน้อมมีเป็นพอขาไปสื่อตะกาแตนเนาะตะเกา,ายุนกับไปจับไปย่างไปจับมาเลยคือทุกคนเห็นในคลิปอายุนเนาะก่อนก่อนนานี จับตะกแตนมาแล้วก็เอาไปขายเนาะอายุเด้งก็เป็นพอขากลบน้องเมย์แล้วไปสื่อไปขายใช่มาบดีมือเนี่ยเป็นมือวันศิลนนะเศร้าอายุเดงนี่แหละที่ว่าพบเจอเป็นมือวันศินแต่ก็โดยค่วมโดยค่ามที่ว่าทุกอย่างลำบากเลยทุกคนเศรษฐกิจสูมือหนีเนาะวันศินวันพาทั้งข้ากของบัวสนแหล้วศ้าบาทนะนะเพราะว่าส่วนนั้นตะกเตนมันมีราคาเดโลหนึ่งก็เกือบเกือบแสนแหละพวกอายุเดงก็สื่อ มาบบีวันซินกับบางคนเขาอย่างเขาก็บปุปแต่แต่กหลายคนอยู่ดอกไปมีหนาซาวอายุหนั่นเพิดกระปกับลูกเพิ่นสามคนเขาไปเยี่ยงตับตะกะแตนกกอ่อยมันก็เริ่มซูงแน่แหละแกเยื่องจับไปจับมาแล้วแบบนี้แม่กรไปอีกล็อกหนึ่งหลูกก็ไปอีกรอกหนึ่งลูกสาวก็ไปอีก็อกหนึ่งนะเขาอยู่คนละล็อกไปล็อกมันแต่ว่ากกอ่อยมันก็สูงเนาะมันก็บังมันก็ทึบแหละแกจับไปจับมาบดนี้เพราีผูเป็นลูกไส้นะล้านไส้อยุ่น่ะ เหมือวนวันสินพอได้ยินเสียงตีขล่องปังปังปังตีคือจะว่าตีข,งงของมันดังมาจากวัดนะนะแต่ว่าบริเวณนั้นมันไม่มีวัดเออห่างใกล้จากวัดเลยแหละเป็นไปบ่ได้่เราเที่ว่าสิดังมาจากวัดนะนะันนี้ล่างใสาย,ยุ่นก็ขนขิงลุกแนละ้วกขยานไนดะ้พอพอได้มาตีขลองตีซังเดี๋ยน,นะเราก็ได้ยินนะขยะนเอิอนเอิร์นให้แม่มาดนิแม่แม่แม่กับคานู้ก็อยู่ใกล้นะ กับพัายามสีจ um ับไปไก่แม่ก็ได้ยินเนี่เสียงกลองนะต้องต้องคนตีกลองตีของอยู่ในวัดนี่แหละนี่ตัดผ้ามาอยู่เอื่อยเอื่อยไระดิญินก็จะคนโซกันเออคนโซกันยิ้ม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 นี่แหละได้ยินเสียงต่ำโขกต่ำสากเลยตึงตึงตึงนี่แหละก็จะคนเห็นอยู่คั่วกินนะแล้วเขาเอ๊เหรอร้านร้านสาวอยู่เนี่ยก็จะบอกมีบ้านคนนะแถวนี้เพื่อมาแต่งอยู่คั่วกินเดินเดๆบ้านนี้นะ แทนนี้มันก็มีตะดองอ้อยนะเราแบบเออผลินิเสียงคนโซกันช่นนี้แหละมาเลตัดผ้ามทีนอาซาวยุนในขึ้นเดียวกันนะั่นแหละพได้ยินเออสียงดังติบติบเติบเออเสียงคนแลนอยู่บริเวณเราจับตักแตนตะ์ตึบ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 ,ตบ,ตบนเนี่ยไปเนี่ยไปใส่บนเสียงนั่นดังไดเห็นแต่ใบไม้มันติ่งใบอ้อยติ่งนะทั้งทีว่ามีล่มเลยคือจะามีคนแลนพากกอ้อยไปแล้วก็คนขิ่ลุกแล้วก็เลยแต่ว่าเราเป็นคนบ่อยานนนาซาวยุนแล้วก็เลยบอกว่า บอกตอนมาลอกข่อยดอกแล้วเออข่อยเบญานจะดอกอยู่ไพอยู่มันซาเออข่อยก็มาฮะอ่าครบหากินหาเงินหาข้ามข่อยแเราอยู่ไพอยู่มันบอกตอนมาลอกข่อยดอกข่อยเบญานแล้วก็เลยบอกบอกปอบใจเตเองแน่แหละแต่ที่จริงเราข่อคนขิงลุกแหละแต่ว่าเราสียยากนะสีเมื่อตักแต็นเราผัดแตงโมไล่นะเราอีหยังหยานลุกเราเสียยากอ่าล้วก็จับไปจับไปกระได้ลายเลยประเดี๋ยวมอายุน่ะรัดรัดถ่ายอยู่แค่ท่างมันเป็นซ้ำแยกดอกผู้ใดมาแต่ละหลอกแต่ละหลอกกับซิมันเจออายุน ลาดสืบนี่นะาซราวายุ่นกับอามาทายให้พวกอายุนนี่แหละก็เลยบอกให้ฟังว่าพวกก็โซกันนะว่าแม่ตีห็น,นลูกสาวอบอกก่อนว่าเจอแบบนั้นแบบนั้นได้ยินเสียงกล่องเสียงคตีกล่องเสียงกล่องเสียงอะไรนแลหละหรือลูกสาวก็มาบอกแม่ก็มาบอกก็มารวมกันโอ้ยไปฮีเมื่อหีเมื่อเออญาติบัดนีแม่เลยบอกว่าแถวนีต่เกา่าก่อนเขาจะมาดุดดุดส่วนนี่นี่เป็นบนปลูกอ่อยมันก็เป็นบานเก่าเป็นบานเกาเ่า ก็เลยอา,อาจจะมีนะเนาเพราะว่าเป็นวันศีลวันพระก็ะคือวันที่เขาปล่อยพีปล่อยสังฆนะน,นาบดีพอหน้าเ้ายุ่นเป็นอย่างตากตะแตนแถวนั้นก็คือสิแบบไป็ลบกวนผัวเพื่อนนั่นแหละเพื่อนจะว่ามาหลอกมาสังฆนาะได้ยินเป็นเสียงได้ยินคนโซกันได้ยินเสียงตุบตับตุบตับคือจังสันแหละบัดนี้ดงอ้อย,ยดงเดีวยวนะพอได้ไปก็ได้เห็นไนะด้พอได้ไปมา,มาคายให้ยุ่นก็นว่าโอ้เขาว่าเขาบุกกาจับหักตากตะแตนลายอยู่แต่ว่าบุกกาจับ ไพ่ไปกัได้ยินเสียงคนโซกันเออด้ยินเสียงตุบตับตุบตับคือจะมีคนแกงคกนหินใส่ยนี่ยนะเรา,าไพ่ไปกับญาติสองสามคนที่ว่าพบเจออแล้วท่านั้นยั่งบ่พอแล้วมีอีกลุ่นหนึ่งแต่ว่าถัดจากบอลดองอ้อยนะมากมันก็เป็นบอลแคมเก่าคนงานที่ว่าเวียดมันสางหายยางน่นะมันจะเป็นเรื่อนใหม่ดอกห้องแถวใหม่เงีๆยวแต่ว่ามันเป็นห่างแลวมันไม่มีคนอยู่แล้วมันจะมีหญ้ามันขื้นน้ำแคมแล้วพอตูนะฮะ เราก็ไปเหยียงจับตักแตนจักแตแนเท่านั้นคือว่าไล,าลา่ไล่เออมีคนกล่าไปจับนะมันไก่เพื่อนห่างพอตูนก็เหยียงไปโคมแล้วผู้เดียวจับตักแตนไปจับจับไปจับไปบนันทีขั้นนึงเราได้ยินเสียงตึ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 ง,ตง,ตงดังมาจากเพื่อนห่างนะแล้วก็คือว่าคือซีเมนลมมันผัดสังกะสีดังในชียงบ่อล้วก็เราก็ไปคนแถาคนแก่ที่อบวอยหยาดน,นะนะก็มีเสียงดังตึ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 งเสียงคือเจ้าคนโซกันมาจากเพื่อนหลังนะ แล้วก็หวาดไปคมไปเบิงกับโบเห็นอีสัง้็ก็สังเกตเบิงดีๆอยูบนี้เห็นเป็นดวงไฟแดงๆดวงไฟแดงๆอยู่อยู่ตรงเฮือนห่างนะนะเงื่อนผาคนงานนั่นแหละมันเป็นเฮือนใหม่สองสันดอกเออเห็นเป็นคมไฟแดงๆหรือเป็นตาแดงๆแล้วก็โอ้แม่นเลยเจอดีแล้วละวะแล้วก็เลยว่าโอ้แล้ววะคอยบุญญาจะดอกละวะเออคอยกับมหา อยู่หากินเออหาเงินหาข้ามต่างคนต่างยูซะแล้วว่าคอยบอด้มาลบลูมาลบกวนดอกแล้วว่าแต่ว่าคนคิงแล้วก็ลุกขึ้นกันแหละเราเลยจับจับไปจับไปแล้วก็เลยออกจากจากบนนะน,นะมาบดีพอดีเขามาถามกันนะเขากว่าเออแต่เขามันมีคนงานใต้คนงานใต้อยู่ในเหื่นน,นนะนะแล้วเลยว่าเปืนอนหาบุีคนอยู่ก็คือ,ค,อคนงานนะั้นถือไฟสอดถือไฟสอดอยู่เหืนน่นใต้ใต้โฮงแหละแล้วบดี ก่อนใช่ว่าก่อนเหตุการณ์ที่วันสิเกิดขึ้นย้อนไปประมาณสองสามปีก่อนตอนนั้นอายุนกับไปสือเพราะว่าแถวแคมเซ่เขาจะปลูกเป็นมันต้นในน้ำแคมเซ่ปลูกเป็นมันต้นมันต้นอยู่แคมเซ่เนาะแบบว่า่วนอ้อยมันก็อยู่ระหว่างก้างนะโพลีทีคีเขามากก็ต้นในพันชวนอ้อยไปมันมีอ้หนึ่งอันนี้อยุนเคยเล่าให้ฟังแต่อายุนจะมาเล่าให้ฟังขึ้นเพื่อโพลีทใพ่อท่านได้ฟังเพราะว่ามันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอยู่บอแถวเดียวกันนะอายุนก็เลยเอามาเล่าให้ฟังอีกไอพ่อน ไอพ่อเป็นคนบาดอายุนี่แหละเราออกไปนอนเผาออกไปนอนเผาสวนมันเราอยู่แค้มซีตะเกาลาว่าเล่าก็บรออกบริเผาดอกบันิเครื่องมันเสียเออบัวจะเป็นศาสตร์เป็นมอนเป็นคกเป็นสากถวยบวงมันเสียมีคนมาลักอะไรพวกเขาเจ้ามาห้าป้าบานอื่นแล้วมาห้าป้าแล้วเขาเห็นเป็นเที่ยงเขาก็ขืนมาเพอกระลักก็ลักมากวาลวยเราซงนะเราปูกก็กลวยไวออ้ลักกลวยลักเครื่องคล้องเราป้าไว้ แล้วก็จนได้เขียนป้ายติดไหวแล้วเออสาบแสงนะพวกขีระขี้ขโมยช่งคอยมันตกนรกมกไหมยิ่งเป็นผู้มึงบุ้เป็นปัญญาซะนะแล้วก็เคียนติดป้ายไหวแล้วมาบดีถึงส่วนที่ว่าเก็บเกี่ยมั่นเออเขาเล่าต่างมันเนี่ยเราฟ้ามันแล้วเราต่างมันแล้วก็ยานมั่นแล้วเสียเออเพราะว่ามันมีโจรมีขโมยมาหลักเครื่องละครแล้วยานมั่นแล้วเสียแล้วก็เลยนอนเฝ้าสวนมั่นเราสวนมันเรามันก็จะห่างใกล้กับสวนมั่นคนอื่นเนากค่ะก็มีคือกันแหละชาวบ้านที่ว่าเขาปลูกมันในบริเวณเดียวกันนะ แล้วก็นอนเฝาส่วนมันเราผู้เดียวแล้วก็มีม้าเราโตนึงอลกเมียกับเขาเมื่อบาดํำมาแล้วก็กู่มันไหวขำมาแล้วก็เอาพบัตปกไหวบอยมันถึงละมอกนะมันตดเท่านี้แหละแล้วก็นอนเฝามือนะฮันกับมีพ้นตกลงมาเนี่ยพ้นตกลงมาแต่ว่าโบแห้งหรอกพ้นตกป่วยป้ายลงมาก็มีเสียงกบเสียงเขียดห่องเลยนํำนำบริเวณสวนเราแล้วก็นอนนอนบันนี้ตกมากลางคืน มาห่อเฮาเฮาแบบเฮาอโอเฮาแบบมันเฮาเราเลยมันแรนเขาไม่ในกล่องกลางนะมันเฮาแล้วมันแรนเฮาแล้วมันแรนบัดนี้พ่อเขาเออเออนนะอีดังเออมึงเฮาไอสังบอกก็มาหรอนะเฮาไอ่าง่าเศร้าแม่แบบเรานอนบลับนะคือเรามามันเฮางูเฮาไอซังบอกแล้วก็ไป่องเบงยางไฟเบงกับโบหินไอสังเออย่างเบงเป็นโจรเป็นขโมยจะมาล่ะเรื่องลัคลองบอกกบโบหินีอสัง แต่ว่ามามันเห่าทอมันเห่าคนมันก็สิยื่นเห่านะมันก็สิโบแลนหย่านแบบนี้ที่ไอพ่อเราก็ปดปืนเราอยู่บนหัอาบนอนมาไหวปืนแก็บเรามาไหวข้างๆแล้วเราก็นอนก็ร่างสีเสือรับไปม้าเห่าอย่างเห่าแบบเอ๊ะเห่าแล้วมันแบบคือมันหย่านแลนดุ๊ดเข้ามาในกล่องกลางนะเห่าแล้วก็แลนเข้ามาเห่าแล้วก็แลนเข้ามาอีดางมึงเห่าไอซั่งเลยว่ะแล้วก็คอยบนนี้เราบวบเปิดไฟโคมแล้วก็คอยไปซองเบิรงสิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นเป็นดวงไฟเป็นดวงไฟแบบ แดงๆเออร้อยมันต่ำนาดินนี่แหละร้อยกระบอกซงมาได้ดอกวร้อยมากมากมากทอมเปนี่ซังแล้วหรอโคมไฟมาไตเออเบิ้งคักๆโมเปย์โคมไฟนะโคมไฟมันก็สีสว่างกงกวงเนาะมันเป็นลักษณะคล้ายๆคือไฟกระบองเออเป็นแสงไฟเป็นก้อนๆคือไฟกระบอกร้อยเปย์มาแล้วอันนี้โมผีพ่วงแล้วเออผีพ่วงคักๆเราอู้เรากระยานเราก็กำปืนเราไหวย่า บันี้แซงไฟเนี่ยมันก็ล,อย,กลอยไก่เข้ามาก,กับสวนเราเออไกลเขามาแท้ตนกลวยเราอยู่อยู่แขมหัวคือสิเป็นว่ามันออกมาหาหากินกบกินเขียดนะพี่พ่อนะเพราะว่าพนมันกระตก,นนะกาานนเน่ไอพ่อเราก็ยานบันทีล้อยไก่เข,าขา้ามาไก่นเข้ามาเรายยานบันี้ปืนเราก็ยิงเลดเออแล้วปืนแกปแนืนยิงใส่แบบยิงป่ายิงคูแล้วบบอยให้มันเขามาไก่นะควาำมาแล้วก็ยิงใส่บ่แซงตุ่มตึ่มปับกเสียงคนหองเอแบบหงอคือหงอเจ็บนะเออปับกับ ดวงไฟนังก็ร้อยวุบเข้าไปขึ้นไปทางปลายใหม่ปลายกายล้วงเราวุบเข้าไปหายไปเลยเออได้ยินเสียงคนหอกเออป่านหนึง่งแบบวุบเข้าไปอ๋อเมย์มาแล้วว่าพี่พงพี่พงออกมาจับก,กินกบกินเขียดป้าบันี้เราก็หยาดเน่ไอ๋พ่อเราก็หยาดแล้วก็บุกานอนนอนหน้าเราเลยเออบุกานอนสวนเราหลัลงจากที่เราตากมันแล้วปั๊บเราก็กูุ้งแล้วก็กวกคายเลยโทรหาผมอายุนไปสื่อก็อ,อายุนสีหูวนะไปสื่อแล้วก็เล่าให้ฟังว่า เราเราบุการนอนเราบุการนอนเผาแล้วก็ปันแหงมันแหงได้เท่าไรเราก็คลายเท่า,านั้นนะปกติเขาสิทธิ์ซาซ้มไหวเนาอให้มันได้หลายๆตน้นก็จึงคลายแบบอกอกบาดเดียวแต่ว่าวัตเต้าแหงสัาไดบดทึงต้นแล้วก็คลายอกอกอยห็นว่าเราบุการนอนนะ้องเลิศนึ่งมากมีโจนมีพีนะก็เราสิบ,บุการนาะแล้วก็พีพงตระหนั่นมันก็เป็นบริเวณเดียวที่ว่าที่ว่าสวนอ่อยที่ว่าขาจอบพบเจอนะนะบ่านนะเศร้าย,ยืนพบเจออะไรนะ้องบอลเดียวกัน แล้วเศร้าบานข้ากระบอกคือกันได้เอพวกที่เขาไปย่างตักแตนเขาบอกเขาสงสัยอยู่คนหนึ่งเพิ่นเป็นคนที่ว่าบ่มีลูกบ่มีเมียดอกยืนถ้วบอกไปคนหูดีนะแถวนี้เพิ่นเฮงานเพิ่นอยู่แถวนั้นแหละเพราะเพิ่นเคยบอกว่าเขาเขาหยอกนะเพิ่นมากกินเหล้าเมาดอกเวลาเขาหลัดสื่อตักแตนช่างน้ำเขาคายน้ำเค็มทางเพิ่นจะมากมาจอดดอกเขาบุญญาณบอกอยู่ผู้เดียวช่างนะเพิ่นกระบอกขึ้นะว่าเพิ่นเป็นคนบอกดังแน่นะ โอ้ยเรบุญญาดอคุณอะไรญาติแต่ว่าบักมหาข่อยเห็นมันวิสามันแก่พ่อบ่เออคงญาติตัวข้อมันโบเถิงข่อยค้องข่อยอะไรคุณบอกบอกแบบมีเลนียมทั้งในนะบุญี้คนฟังเขาก็เอ๊ยเขาเป็นคาสต้าแบบบอกขึ้นนักเลงเลยนะเขาปูเทานี่เป็นต้องมีค้องดีนะเป็นจังกายอยู่บุญี้นะปกติอยู่ในดงอ้อยน้ำเค็มเซ่บริเวณนี้มันจะเป็นบ้านเก่าบางคนก็เจอพี่โพงพี่ยั่างนะแต่เพิ่นก็ยังกายอยู่นะ เพิ่นกระบอกไงบอกช่างเพิ่นคือซีมนของดีแหละวันนี้ซาบ้านเขาก็เลย,เยตั้งเป่าไปใส่เพิ่นนะเพิ่นอาจจะเป็นพี่ปอพี่พงที่ว่าชาวบา้านเขาพบเจอนะคือคือสิเป็นเพิ่นเลี้ยงนั่นแหละหรือบบกัตโตเพิ่นเองกับไผสิหูเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเหล้าที่ว่าอ่าสวนอ้อยร้อนเนาะที่ว่ายุ่นเล่าให้ฟังอ่ะทุกคนเรื่องเหล้าก็กสิมีประมาณเท่านี้เนาะเป็นเรื่องเหล้าคลิปสั้นๆสั้นๆที่ยุ่นมาเล่าร่วมให้ฟังเนาะ ่จริงก็มีอยู่เราเนาะคือเรื่องพี่ปอบอยู่เมืองสนามไซอยู่บ้านนาบ่ายุนที่ว่านาซาวยุนไปเอาผัวยูก่ยกับกนะ็มเกกเีเานาะเป็นเรื่องราวเป็นตะอย่างเท่ากันแต่ว่ายุนกับบอธนใดขโมมูลมาลายนะยุนจะให้เราเราใ้ฟังแบบละเอียดแล้วยุนจะซีมารวบรวมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีเด้อเอาทุกคนเรื่องเล่า็สิมีประมาณเท่านี้นะเนาะผู้ใดเบิ่งมาฮอดวินาทีนี้ยุ่กนก็ขอขอบใจหลายๆเด้อเนาะอ่ะเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับเรื่องเล่าในคลิปนี้ขอให้ทุกคนเนาะรับฟังดีเด้เอบ๊ายบาย